สวัสดีเช้าวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งวันนี้มีเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่หนึ่งลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมอกันกับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิท ซึ่งวันนี้มีเกมรอบรองชนะเลิศลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นอัลนัสเซอร์แพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม ทำให้ทางคาวาซากิฟรอนตาเล่จะได้ผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไปพบกับอัลอาลีครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลลงแข่งขันกันไปสี่คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มหนองบัวพิชยะไปด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นพีทีประจวบ เอฟ ซี แพ้แบงคอกยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ สาม นครปฐมยูไนเต็ดแพ้ราชบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อ หก และการท่าเรือ เอฟ ซี เอาชนะระยอง เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนรีโว่ไทยลีกกันครับ ซึ่งแชมป์ของฤดูกาลนี้ได้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี เจ็ดสิบ คะแนน อันดับสองแบงคอกยูไนเต็ดมี หกสิบเก้า คะแนน อันดับสาม บี จี ปทุม ห้าสิบสาม คะแนน อันดับสี่ราชบุรี เอฟ ซี มี ห้าสิบสอง คะแนน และอันดับห้าเป็นทางการท่าเรือ เอฟ ซี ที่มี สี่สิบแปด คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่งสามทีมที่ตกชั้นลงสู่ไทยลีกสอง ในฤดูกาลนี้ได้แก่อันดับ สิบสี่ หนองบัวพิชยะที่มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบห้า นครปฐมยูไนเต็ดมี ยี่สิบสาม คะแนน และอันดับ สิบหก เป็นทางขอนแก่นยูไนเต็ดที่มี สิบแปด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ โชปี้คัพ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมรอบรองชนะเลิศลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นคองอันฮานอยเอาชนะ พี เอส เอ็ม มากาซาไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ และรวมผล สอง นัดเป็นทางของอันฮานอยจะได้ผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์รวม สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่น ซึ่งแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยคู่แรกเป็นนิเวลโอบอยเอาชนะ ซี เอ ฮูราคานไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ และ ซี เอ พลาเทนซาเอาชนะทาวเลเรสไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางโบคาจูเนียร์ที่มี สามสิบสอง คะแนน อันดับสองโรซาริโอเซ็นทรัลมี สามสิบสอง คะแนน อันดับสามอาร์เจนติโนสจูเนียร์ สามสิบ คะแนน อันดับสี่อินดิเพนเดียนเต้มี ยี่สิบเก้า คะแนน และอันดับห้าเป็นทางริเวอร์เพลทที่มี ยี่สิบแปด คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ